สวัสดีครับผมนายพิยามุ่งหมายครูหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นประจำแผนกวิชาตัดผมชายวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับ หลักสูตรที่ผมเปิดสอนนะครับก็คือหลักสูตรส่งเรียนแบบพรีเมียมนะครับ30 ชั่วโมงนะฮะรายละเอียดนะครับนะในการเรียนการสอนนะฮะมีทั้งหมด4ข้อครับนะข้อ1นะครับนะสอน นะฮะเทคนิคการ control ปัตตาเลี่ยนนะครับ2นะสอนเทคนิคการจับหวีนะครับการจับหวีนะครับการ control หวีนะครับ3นะสอนวิธีการตั้งทรงผมนะครับแบบเข้าใจง่ายนะด้วยอุปกรณ์พิเศษนะครับหรือว่าฟันรองนะครับ4นะสอนวิธีการเก็บรายละเอียดนะทรงผมทรงนักเรียนนะครับแบบเข้าใจง่าย นะครับมีหมายเหตุอยู่นิดนึงนะครับนะฮะเรียนทั้งหมด10 วันครับนะ5วันแรกนะจะเป็นการเรียนทักษะนะการนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับกับหุ่นปลอมนะส่วน5วันหลังนะครับก็จะเป็นการตัดนะครับกับหุ่นจริงเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาชมห้องเรียนของเรานะครับเรานะครับนะจำลองนะฮะนะเปรียบเสมือนห้องตัดผมจริงนะครับเชิญเลยครับ ห้องเรียนของเรานะครับถือซะว่าเป็นห้องปฏิบัติ นะครับและเป็นห้องปฏิบัติอุปกรณ์นะฮะมีครบนะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ barber นะครับนะ ปัตตาเลี่ยน นะกรรไกรตัดกรรไกรซอยนะครับหวีฟันรองนะครับนะด้ามมีดโกนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะจะเป็นแว็กเป็นเจลนะใช้ในการจัดแต่งเสริมหล่อ นะครับนะอ่างล้างมือหรืออ่างสระผมนะครับนะเรามีพร้อมครับนะแสงไฟครับนะอันนี้สำคัญนะครับแสงไฟนะแสงไฟสำคัญมาก นะครับเพราะว่า ถ้าไฟน้อยนะจะทำให้เราตัดผม control ผมค่อนข้างยากนะครับนะแอร์เย็นเจี๊ยบครับนะของเราเป็นห้องแอร์ครับเย็นเจี๊ยบครับนะเข้ามาเรียนแล้วนะสบายนะครับมีความสุขนะครับนะ สำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องเรียนทฤษฎีนะครับก็นะเดี๋ยวเชิญเข้ามาดูอุปกรณ์ด้านในครับนะห้องนี้นะก็จะมีอุปกรณ์นะครับไม่ได้เยอะเท่ากับห้องปฏิบัติเท่าไหร่ครับนะก็จะมีนะหัวหุ่นปลอมนะครับนะ5วันแรกนะเราก็จะเรียนกับหุ่นปลอมนะครับนะแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็มีไว้ค่อนข้างจะเพียบพร้อมนะปัตเตอร์เลียนนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เรียนนะครับเบื้องต้น นะครับ ท่านใดสนใจสมัครเรียนนะครับก็ติดต่อได้ที่เพจวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะครับนะหรือมาสมัครด้วยตนเองนะครับที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับนะหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นครับนะครับทางเข้านะครับอยู่ข้างวัดเขาบันไดอิฐนะครับที่นี่ที่เดียวครับ